ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຊາວສວນ Ounavong Farm. ມາ ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາທຸກຄົນມາຕັດກ້ວຍນ້ຳວ້າເນາະ ເພື່ອຈະເອົາໄປຂາຍມື້ວັນເສົາອາທິດ ວັນເສົາຊິມານີ້ເນາະ. ເພາະວ່າອັນນີ້ກໍສຸກຄາເຄືອແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ມາຕັດໄປໄວ້ເນາະ. ຕ້ອງກະກຽມໄວ້ຕັ້ງແຕ່ມື້ວັນສຸກນີ້ເລີຍ ເພາະວ່າວັນເສົາແຂກຫຼາຍ ເຮົາຊິບໍ່ມີເວລາມາຕັດ. ຕັດໄປອາທິດແລ້ວນີ້ຫັ້ນສອງເຄືອກະເບິດ. ອາທິດນີ້ເຮົາກໍເລີຍວ່າຊິມາຕັດໄປໄວ້ອີກ ເປັນກ້ວຍນ້ຳວ້າ ບັກກ້ວຍນ້ຳວ້າ. ເພິ່ນວ່າມີສອງເຄືອ ແຕ່ວ່າເຮົາມາເລາະນີ້ມັນຫາກະເຫັນແຕ່ເຄືອດຽວ. ເບິ່ງນີ້ ຫາກະມັນສຸກຄາເຄືອເລີຍເນາະ ສອງຫວີໜຶ່ງ ມັນສຸກຄາເຄືອຫວີໜຶ່ງ. ເຮົາກໍເລີຍຊິມາຕັດໄວ້ ມື້ປະມານອີກສອງມື້ມັນກະເລີ່ມຈະເຫຼືອງເບິດແລ້ວ ເລີ່ມຈະສຸກເບິດແລ້ວ. ອ້າ ເປັນຕາແຊບແທ້ວະ. ອ້າ ເຄືອນີ້ມັນໃຫຍ່ເລີຍ. ຝົນທຸກຄົນເປັນຕາແຊບຂຶ້ນມາເບິ່ງເນາະ ເຫຼືອງຫຸ້ຍຢູ່ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດ. ດຽວເຮົາໂຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຖ້າຕູ້ສຸກມານຳ ໃຫ້ຕູ້ສຸກເປັນຄົນຮັບໃຫ້ ເພາະວ່າມັນຄືຊິໜັກ ໜັກອີ່ຫຼີເລີຍ ປະມານ 10,000 ພຸ້ນຕິບັດນີ້. ອັນນີ້ເປັນກ້ວຍນ້ຳວ້ານະທຸກຄົນ ມີປະໂຫຍດຫຼາຍຈັ່ງຊີ້ເລີຍ. ຖ້າເປັນກ້ວຍງາວແທ້ມັນຈະບໍ່ຄ່ອຍສຸກ ກ້ວຍງາວຫຼືວ່າກ້ວຍຫອມ ມັນຈະບໍ່ຄ່ອຍສຸກຄາເຄືອແບບນີ້ເນາະ. ມັນສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເຮົາໄປບົ່ມເອົາ. ຄັນກ້ວຍນ້ຳວ້ານີ້ມັນຈະສຸກຄາເຄືອແບບນີ້ເລີຍ. ຫວີຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນມີແຕ່ຫວີ 25,000 ກີບ. ເປັນຕາແຊບເນາະ ຕຶງໆ. ດຽວເຮົາຕັດເຄືອນີ້ແລ້ວ ແລ້ວມັນກໍຈະມີອີກເຄືອໜຶ່ງ. ດຽວເພິ່ນວ່າຢູ່ແຖວໆນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍຈະໄປເລາະເບິ່ງ. ຢູ່ສວນປານປະດັບມີບໍ່? ມີຕົ້ນສຸກບໍ່? ບໍ່ມີຫວາ? ດຽວຖ້າຕົ້ນສຸກມາ. ວ່າຕົ້ນມັນສູງດີເນາະ ກ້ວຍນ້ຳວ້ານີ້ ຕົ້ນບັກກ້ວຍ. ແຕ່ວ່າຕອງມັນນີ້ໃຊ້ງານບໍ່ຢາກໄດ້ ໄປຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມບໍ່ໄດ້ ມັນແຕກ ບໍ່ຄືກ້ວຍທານີ. ໂອເຄ ດຽວຈັກໜ້ອຍເຮົາຖ້າຕູ້ສຸກມາ. ດຽວເຮົາຮັບວ່າ ຈະຕັດໄປເທື່ອລະໜ້ອຍ.
ເອີ ຄ່ອຍຕັດໃຫ້ມັນງ່ວຍລົງເລື້ອຍໆນະ.
ເພາະຊິໄດ້ເອົາຫຼີກສາຍໄຟມັນ.
ຮະ?
ເພາະວ່າຈະໄດ້ເອົາຫຼີກສາຍໄຟນີ້ ສາຍໂຊລາເຊວນີ້.
ຄ່ອຍບາກລົງຈັກໜ້ອຍ ງ່ວຍລົງ.
ວ້າ ຫວີໃຫຍ່ເນາະ.
ເອີ
ເຄືອບໍ່ໃຫຍ່ ມັນຈະຕຶງເລີຍ. ຄັນເຮົາເກັບໝາກມາແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຕັດຕົ້ນມັນອີກເດີ ເພື່ອທີ່ວ່າໃຫ້ມັນປົ່ງຂຶ້ນມາໃໝ່ ມັນຈະແຕກໜໍ່ຂຶ້ນມາອີກ. ຄັນເຮົາບໍ່ຕັດອອກ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເປັນໝາກໃຫ້ເຮົາລະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ກິນຜົນຜະລິດມັນ. ມັນບໍ່ໂງຍ.
ດຶງ ດຶງເຄືອໄປແມ່ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
อุ้ย
ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> เอาตัดเลย คนนู้นพี่ คนนู้น
ไปเลยบ่
เออ นะ โอ้ ได้จักหวี รู้สึกได้จักหวี
นับเบิ่งดิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
แปด แปดหวี
เจ็ด แปดหวี
แปดหวี
ป้า แมงมุมโตใหญ่ ซื้อเลขเลยตู้สุก กระบงวะนี่
ใช่ นี่ บ่แม่น
อีหยัง
เอาแมงมุมละออกได้ ตัดคลิปลงเลยนี่
เออ ตัดให้กวางกินเลย หั่นลงให้กวางกินเลย กวางมันเคยกินใบ ตู้สุกกระบงจะตัวเฮา กระบงห่านซะด้วย อ่ะ หยุดนะ หยุด อันนี้ก็ได้กินมื้อนะ มื้อนะ ฝนเอาเบิ่ง เขาตัดบักกล้วยลง อ้าว อย่า ตู้สุก ตู้สุก ช่วยด้วย หยุด หยุด ไปกินใบมัน ไป กินใบมัน บ่ อันนี้บ่ให้กิน บ่ อันนี้จะไปขาย จะเอาไปขาย
บักรูปหล่อได้ดิ ได้มัวความมึนมันบ่ธรรมดาเด้
สู้
ไปเว้ย
ไปหาม หามไปใส่รถ
ไป
แล้วมีใส่อีก
ป่ากล้วย
ไป บัดนี้เราไปป่ากล้วย ป้ารถไปจอดอยู่ไกล
นี่ข้ามไป
อันนี้ต้นมะพร้าวน้ำหอมมัน มันอยากโง่เนาะ ลงนอน
นอนแล้ว บ่ตกติ
บ่ตก
บ่ตก
ไป วันนี้เราไปตัดอยู่ป่ากล้วยอีกเครือหนึ่ง
เครือนึงเป็นใหญ่ช่ำนี้เลย
มา ไป ตากล้องขึ้นรถ วันนี้เราสิมาตัดเครือที่สองเนาะ อยู่โซนป่ากล้วย อันนี้โซนข้างหลังพี่เนาะ อ๋อ ตัวนี้สุกหลาย ตัวนี้เครือใหญ่กว่าเครือกี้นี่อีก ตัวนี้ ป้า ส่วนตัวนี้เราตัดไปหลายเครือแล้วเด้นี่
เออ
สามสี่เครือละ
นี่ถึงมันเกินอีกที่มันจะ
เออ ข้างในเห็นจะเหลืองหลาย เนียนตึงหลายเติบละ แต่ว่ายังบ่เป็นตาอันนั้นเทื่อ ยังบ่เป็นตาตัด
อะไรบ้าง
ตัดเลย อ๋อ ตัวนี้สุกหลาย โอ้โห โอ้ย นี่นะ
โอ้ มันหัก หักสอง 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 หักสอง
โอ้ โอ้ย สองต้นเลย โอ้ย ว้า ดูนะ ตัวนี้เครือใหญ่ ตัวนี้หัวใหญ่เลย
หวานตุ้ย
แซ่บเลยนี่ พอดีแซ่บนะทุกคน
แม่นแหละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหวีเท่ากัน แต่ว่าเบิ่งคือตัวนี้ใหญ่กว่า อุ้ย อุ้ย หักสองแล้วตู้สุก หักสองหน่วย สิบเลย หักสองหน่วย หวี 25,000 กีบเลยทุกคน สุกคาเครือแบบนี้เลย หวีละ 25,000 นี่ เดี๋ยวหลังจากที่ว่าเราตัดแล้ว แล้วเราก็จะไปแยกเป็นหวี เป็นหวี เป็นหวีออกเนาะ เราก็จะขายแยกไปนี่ ขายเป็นหวี หวีละ 25,000 กีบ ลูกค้ามามื้อวันเสาร์นี้จะซื้อกันตะฮึดเลยนี่ มื้อเสาร์แล้วนี้เราก็ตัดไปเนาะ มีบักหุ่งสุกแล้วก็บักกล้วย บักกล้วยสองเครือกะเบิด บักหุ่งหกเจ็ดหน่วยกะเบิด โอ้ย ได้ตัวสุกอีกหวีหนึ่ง เครือหนึ่งน่ะ พุ่นทางใน พุ่นทางกลางพุ่น มีอีกเครือหนึ่ง
ลำหนึ่ง
โอ้ย ตัวนั้นสุกคือกัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเอื้อย เอื้อยแบบนี้ก่อน ตัวสุก เอาตัวนี้ไปเอื้อยบ่
กงประมาณที่
บ่มาแล้ว ไป
ใส่
เอ๊ะ ต้นเลี้ยวไปนี่ บักกล้วยน้ำคือกัน
โอ้
ต้นนั้นให้อัน ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน
มันกินอยู่แต่ว่ามันยื้อกิน กวาง
ตัวกวางยื้อกิน กินกล้วยตัวใด ตัวใดเอาต่ำนะมันยื้อกินหมดเลย นี่
ยังสองหวี
เหลือแต่สองหวี ต้นนี้เหลือแต่สองหวี เอ้า มันกองจนง่าง่วยเบิด ต้นง่วยเบิด ส่วนหลายมีแต่ตัวแม่นะ ตัวสุกมาอยู่นี่เนาะ
เออ ลูกมันอยู่นี่เด้
ตัวกวางช่วงนี้มันเกิดลูก มันจะมักมาเกิดอยู่แถวนี้ทุกคน สองมื้อก่อนหาก็มาเกิดอยู่นี่ ไปพุ่น เบิ่งตัวสุก ตัวนี้เป็นตาแซ่บ ค่อยๆ เลยตัวสุก เขาหับบ่ทัน มันใหญ่เลย
โอ้ย แต่ที่นี่ตัดทางหลังนี่ นี่ค่อยมันลง บ้าบอลเขามาไปตัดกล้วยเขาไปเถอะ มาแล้ว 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 เถอะ
ตัวนี้ลงแบบสวยงามตัวนี้ อ้าว
เริ่มตาย
จับเด้อ
เออ
อู้
แจ๋ว
มันจะหวีไง
วาง วางวางพี่วาง
นี่
เอาพี่เออโอ้คัก
อ้าวมื้อนี้ได้สามเครือมื้อนี้ ได้สามเครือบักกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำ ไปเดี๋ยวเขาปาไปนี่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปย่างเลาะบึงกล้วยอีก
เออไปย่างเลาะมึง
เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หน้านี้ก็ได้ตัดอีกแล้วเนี่ย ยังมีเครือนี้นี่นะ เครือนี้หันกำลังตึง เครือนี้กำลังตึงยังบ่ทันลบเหลี่ยมคักตัวนี้นะ ยังบ่ทันลบเหลี่ยม แต่ว่ามันเป็นอย่างคือว่าเป็นแมงๆแบบนี้วะ เข้าใจว่ามีอย่างกัดมัน มันมีอีกเครือหนึ่งมันดกๆอยู่ยังบ่มี อ๋อคืออันอยู่สวนตัวนี้เนาะสวนปะกล้วยตัวข้างหลังนี่ส่วนหลายมีแต่บกกล้วยน้ำว้ามีแต่กล้วยน้ำ ตัวนี้แห้งตึงคักตัวนี้นะ สองสามมื้อเดี๋ยวเรามาจอบเบิ่งอีกเทื่อหนึง อ๋อ ตัวนี้ก็ตึงคือกัน ตัวนี้แห้งตึงมือใหญ่เลยมือใหญ่เลย เสียดายมันบ่เหลือง นี่อันหนึ่ง คนเห็นหางต่อบ่ เออหางต่อแต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นมันย้ายออกละ ตะกี้เรามาถ่ายหางต่อให้ทุกคนเบิ่งเนาะที่ว่าเรามาเก็บบักหุ่งสุกเนาะเดี๋ยวนี้หันเพิ่นได้ย้ายออกละเราก็บ่ ได้จูดบ่ได้หยังเพิ่นให้ย้ายออกเอง สงสัยมันเป็นโตไปแล้วตู้สุกเนาะ
อืม
แล้วสมมุติว่าปีหน้านี่มันสิมาเฮ็ดอีกบ่
เออคนบ่กลัวมันต้องเฮ็ดอีก
เนาะคือเขาแบบว่าเขาบ่ได้กวนอีหยังซี้นะ เขาก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติเลยเพื่อที่ว่า ให้ไปตอมเกสรบักพร้าวตอมดอกไม้อิหยังนะตอมเกสรให้เรา มันก็ช่วยได้ หน่อยหนึ่ง
มันเฮ็ดเป็น
ตัวนี้อันตัวกวางจริง ก็จะพาทุกคนย่างไปเบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งแต่ว่ามันยังบ่ทันสุกดอกแต่ว่ามันหน่วยใหญ่แหงสะอ่อน คน อันนี้นะเราจะพาทุกคนมาเบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งที่สวนเรานะป้า สองสี่หกเจ็ดหน่วย อันนี้เราสิท่ามาเก็บตอนมันสุกเนาะอันนี้เราจะจ้งไว้กินสุกจะบ่ได้เอาไปตำตัวนี้นะอันนี้เป็นบักหุ่งอันพันธุ์ดำเนิน หน่วยใหญ่แหงจังซี่เลย อันนี้เป็นแก่นที่ว่าเราเพาะเองอยู่สวนเลยเนาะ หน่วยใหญ่แหง ลาที่เหลือที่ว่าบ่ค่อยมีต้นบักหุ่งแล้วเราก็ได้เฮาย่อยสิได้เอามาปลูกคืนแล้วเนาะเพราะว่ามันก็เบิดฤดูมัน หรือว่ามันก็เบิดหน่วยมันแล้วนะ เราจะได้เอามาแซมใส่แล้วเนาะเอามาปลูกใส่ คือพวกนี้หันมันบ่ค่อยมีหมากแล้วนะเราก็จะได้ตัดออก ตัดออกแล้วก็จะได้เอามาปลูกลงใหม่นี่นะ อันนี้มันเป็นบักหุ่งติ้งแล้วบักหุ่งผู้แล้วมันบ่ค่อยเป็นหมากแล้ว เขาก็เลยจะได้ตัดออก หรือว่าขุดออกเนาะแล้วก็จะเอาอันเบี้ยน้อยมาลงใหม่โซนเบื้องนี้ ก็บักหุ่งแถวนี้ฮู้ว่ามันเบิดไปหลายแล้วเพราะว่าเขากินหมักสุกมันไปหลายแล้ว เราจะได้มาปลูกใหม่ประมาณมื้อนี้ถางหญ้าบ่ฝน
แม่น
ถางหญ้าประมาณมื้ออื่นเนาะ
ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อ
มื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนาะเราจะได้มาปลูก นี่ก็คือต้นนี้มันมีแต่บักกล้วยเขาก็จะได้ขุดต้นกล้วยออกแด่แล้วก็จะไปปลูกอยู่โซนใหม่เนาะแล้วก็จะมาปลูกบักหุ่งใส่ เพราะว่าคันมันหลายต้นหลายมันก็จะญาดน้ำต้นทุเรียนหรือว่าญาดสารอาหารต้นทุเรียน ต้นกล้วยเขื่อนนั้นอ้าวต้นกล้วยอยู่แถวนี้มัน ตึงหลายละ ตั้งแต่ว่าสุกแต่สามเครือ งามก็ส่วนต้นกล้วยส่วนแถวนี้นะรู้สึกว่ามันงาม
อืม
งามแฮงงามแล้วก็ตึงไว้อีกตึงหลาย โอเคไปบัดนี้เราก็สิไปขนบักกล้วยขึ้นรถแล้วก็จะไปตัดเป็นหวีไว้ขายมื้ออื่นเนาะ ทุกคนเขาเมื่อกี้นี้เขาว่าสิมาหามตัวนี้ไปขึ้นรถ ตุสุกเลี้ยวไปเห็นอยู่หันอีกมีอีกเครือหนึ่งมื้อนี้ได้สี่เครือ
โอ้ตัวนี้คูแล้ว
ไปย่างเบิ่ง ลูกละล่นมา
คน
โอ้ แมงเจาะเบิดแล้วตัวนี้เนี่ย
บ่นุ่มไหมอีหนูคุณที่
โอ้หนูที่ไปขึ้นสูงปานนั้น
โอ้
ขึ้นสูงคือกันว่าหนูกันเลย ฟาดตัว คือสูงเขาจะไปเลาะบ่ดีๆว่าแม่นมันสิเป็ดสุกอีกแล้ว โอ้ตัวนี้เราไป
โอ้ยง่อยหมดแล้ว
เออ
โอ้คูเบิดคูเบิด
มัน
คูไปแล้วกินแล้ว
ตัวนี้
มันคูแล้ว
<laughs> ตัวนี้ขู่ไปแล้วโอ้เดี๋ยวบอกอันนี้แฝด บักกล้วยแฝด
เขาว่ากินบักกล้วยแฝดแล้วสิได้ลูกแฝด
นั่นวะ
<laughs>
เนื้อ
ความเชื่อโบราณอะ โบราณเพิ่นว่าไว้
โอ้หวานเลย
ฟังเนาะ เอาสิมาซีม กล้วยน้ำกล้วยน้ำจากสวนเขาเนาะอันนี้สุกสูงแท้เลย สุกแบบสุกเลยเนี่ย อืม แซ่บแท้ หวาน สุกปลาให้มันสุกแบบนี้มันหวานกว่าเนาะแต่ว่ามันร่น
มันสุกขาดแล้วหวานจ้ะ
แซ่บจนย่ำปากเจ้าของ แซ่บแท้
มันอยู่เงื้อมหินในแลนด์ด้วย ก็เห็นมันอยู่สองสามมือแล้วห้วยไปมา ห่างแหง
ครับดูถูกเห็นมั้ย
ชิมดูดิเอาไหม
คุณเอาปะ
เอามาซิมแหน่
นี่นะตัวมันรุ่นเนี่ยนี่
ชิมหมักมันร่นนี่ โอ้มันคือมดขึ้นหมด
น้อยหมดมันก็มักคือกันเพราะมันหวานเนาะ
หมดนะ
ของแซ่บเนาะมดก็ยังมัก
ของแซ่บ ของแซ่บหมดก็มัก หมดเจาะชิบแล้วอันนี้เอาไหม
เอามันล่นเขาก็กินตัว
ອ້າວ ຝົນບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ບໍ່ ໝາກນີ້ພັດບົບ.
ໂອ້ ກິນ
ຢ່າມັນເສຍດາຍ.
ເອົາຕົວສຸກຈັບ ເອົາໃຫ້ນ້ຳຝົນຊີມ.
ຫວານ.
ມາ ເຮົາຊິມາຊີມບັກກ້ວຍສວນເຮົາເນາະ.
ແຊບບໍ່?
ຫວານ.
ຫວານບໍ່? ຫວານແຮງເດີໂຕນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ຄືເຮົາໄປປາອັນນັ້ນເນາະ ໄປປາໃຫ້ມັນສຸກເອງຫັ້ນນະ. ຫວານຢູ່ເພງແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຫວານເທົ່າໂຕນີ້.
ແຊບ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ໄດ້ສີ່ເຄືອວ່ະ.
ແມ່ນ ມື້ນີ້ໄດ້ສີ່ເຄືອ ແຕ່ວ່າເຄືອນີ້ແຊບສຸດ ເຄືອນີ້. ສຸກແບບສຸກເຕັມທີ່ເລີຍ.
ເບິດແລ້ວວ່ະ.
ອຸ້ຍ ດີ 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 ເອົາແມ່ ນີ້
ບໍ່ເຮົາວ່າຈະສຸກ.
ຍັງສອງ ບໍ່ແມ່ນນີ້ ຈັບໄປກໍຄູ່ເບິດເລີຍເນາະ.
ເອີ ກິນໄດ້ໄໝເຈົ້າ? ກິນເສັ້ນຫຼາຍໆເຈົ້ານະ.
ສອງໝາກເລີຍ.
ໃຫ້ຕຸ້ຍໆ ກິນບັກກ້ວຍສຸມກັນເລີຍໄດ້ບໍ່ໄດ້.
ບັກກ້ວຍແຊບເນາະ.
ເຮົາຍັງມາທັນນົກທັນໜູຢູ່ເນາະ ເປີເຊັນລະໜູກັບນົກອັນເຈາະເບິດແຫຼະ.
ໄດ້ຫອຍໜູກິນບໍ່?
ມັນແຫ້ນກິນໄດ້ເສີຍນະ ມັນຂຶ້ນໄປຮອດເທິງ ເກັ່ງຂະໜາດໜູກໍໄດ້.
ມັນກໍມັກ
ໄປຫາມໄປໃສ່ລົດບໍ່?
ໄປ.
ແບກໄດ້ຢູ່ທີ່ຜູ້ດຽວ.
ເອົາໄປໄວ້ຫົນທາງບໍ່?
ເອີ ໄປໄວ້ຫົນທາງແລ້ວເຮົາອວຍລົດກັບຄືນມາແກ່ເອົາ. ສຸກຫຼາຍເຄືອເດີມື້ນີ້. ນ້ຳຝົນ ຫາມໄດ້ເສີຍ ບັກໃຫຍ່ໆນີ້ຝົນ.
ແມ່ນ ໜັກແຮງ.
ເກັ່ງແທ້ນະ ຫາມບັກກ້ວຍໄດ້ເປັນເຄືອເລີຍ. ໄປໄວ້ຫົນທາງຫັ້ນ ອີກເຄືອໜຶ່ງຫັ້ນ ມັນຢູ່ແປະລົດລະ.
ເປັນຕາແຊບ ໜ່ວຍໃຫຍ່ແທ້ໃຫຍ່ວ່າ.
ຖ້າໂຕນີ້ຫັ້ນປາໃຫ້ເປັນອັນນັ້ນເລີຍເນາະ. ສຸກຄາເຄືອ ແຕ່ວ່າມັນກະຊິຫຼົ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ເຄືອມັນ
ໄປ ບັດນີ້ເຮົາໄປອວຍລົດ. ເອີ ອີກເຄືອໜຶ່ງຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ. ມາ ມານະ ຫ້າມໄດ້ບໍ່ລະ ຕົກກັນ <laughs> ຕົກຫ້ອງນ້ຳມາເດີ. ໂອ້ ຕົງນີ້ຮະ ເອີ ເອົານອນ ເອົານອນລົງ. ໂອ້ ນ້ຳຝົນຈົນບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງແລ້ວບັດນີ້ ບັກກ້ວຍນັ່ງເບິດ.
ນັ່ງ
ໜຶ່ງ ອີກສອງເຄືອ
ຍັງອີກສອງເຄືອ
ອີກສອງເຄືອເອົາໄວ້ຂ້າງລຸ່ມນີ້ ເຮົາຈະຖອຍລົດໄປເອົາບັດນີ້ນະ ຖອຍລົດໄປເອົາຢູ່ຂ້າງຫຼັງຫັ້ນ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເລາະເບິ່ງບັກຫຸ່ງຢູ່ອັນສວນປະດັບເນາະ.
ໂອ້ ບັກຫຼາຍ.
ແຕ່ວ່າອັນໜ້າຈະສຸກຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປເກັບເປັນມື້ອື່ນເອົາ ຖ້າເກັບໄວ້ມື້ນີ້ເນາະ ມັນກໍຊິບໍ່ແຊບປານໃດ ບໍ່ຄືເຮົາເກັບສົດໆ. ດຽວມື້ອື່ນເຮົາຈະໄປເກັບບັກຫຸ່ງຕໍ່. ໄປ ມື້ນີ້ເຮົາໄປໂຫດເອົາກ້ວຍເບິ່ງນັ້ນກ່ອນ.
ໄວບໍ່?
ເອີ ເອົາຄ້ຳໄວ້ ຄັນເອົານອນລົງນອນຢ້ານມັນຊ້ຳ. ເອົາສອດລົງຫວ່າງນີ້ບໍ່ ຕຸສຸກ ເພື່ອຈະໄມ່ ຄັນເຮົາລົດເໜັງແລ້ວມັນຈຶ່งບໍ່ເຫ່ຍ ໃຫ້ມັນຍຶດຢູ່ເລີຍ. ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນທີ່ຊິໂຍນລະ ອັນນັ້ນເອົາໄວ້ຂ້າງໜ້າພຸ້ນຊະ. ເອີ ເຮົາຈັບເອົາກໍໄດ້.
ນີ້ເວີຍ.
ອ້າວ ໝາກກ້ວຍສວນເຮົານະ ສີ່ເຄືອມື້ນີ້ ຈຸກໆເລີຍ. ແຕ່ວ່າທີ່ວ່າຂາຍໄດ້ກໍໜ້າຈະໄດ້ຂາຍແຕ່ສາມເຄືອ ເຄືອສຸດທ້າຍໄປຊິມ.
ໜູກິນ
ໜູກິນໝົດແຕ່ເປັນເຄິ່ງລະ. ແຊບແທ້ຕົວນີ້ນະ ແຊບສຸດໆເລີຍ ໂຄດມັກບັກກ້ວຍ. ມື້ນີ້ໄດ້ບັກຫຼາຍເຄືອເລີຍ.
ກວາງກະຫອກ ຕົວນີ້ສຸກຄາເຄືອ ຫວານແຊບ.
ຕົວນີ້ແຊບກວ່າໝູ່ ໄດ້ສີ່ເຄືອມື້ນີ້. ໂອເຄ ວາງ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາໄດ້ບັກກ້ວຍມາເນາະ ເຮົາກໍຈະມາຕັດແຍກອອກຈາກເຄືອມັນ ເຮັດເປັນຫວີໃຜຫວີມັນ. ຕ້ອງໄດ້ລະວັງເນາະ ບໍ່ຊັ້ນມັນຊິຖືກອັນນັ້ນ ເຄືອອື່ນ. ໄປໄດ້ລຳ ເຄືອແບບນີ້ຂາຍຫວີເທົ່າໃດ? ຫວີເທົ່າໃດ?
25 ພັນ.
20 ຫຼື 25? 20 ພັນຕິ 25
20,000.
ມີ 20 ພັນກັບ 25 ເນາະ ແລ້ວແຕ່ຫວີນ້ອຍຫວີໃຫຍ່. ໂອ້ ຕົວນີ້ອອກແລ້ວສອງອັນ.
ຫວີໃຫຍ່ດີເນາະ.
ມັນຕຶງດີເນາະ. ມື້ອື່ນຜູ້ໃດມາບໍ່ທັນນີ້ແມ່ນພາດແລ້ວນີ້ນະ.
ໝາກກ້ວຍສຸກຄາເຄືອຫາຍາກເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຫວານອີກ. ຢຸດນະ ຕົກກະຕ່າຍ ຕົກກະຕ່າຍກໍຫອມໆ ມັກກິນກ້ວຍຂະໜາດກະຕ່າຍສວນນີ້. ຕ້ອງໄດ້ລະວັງທັງກວາງ ທັງກະຕ່າຍ ນົກກໍຄືກັນ ນົກອີໝູນະກໍມັກສັບຄືກັນ ສັບບັກກ້ວຍນີ້. ເຮົາຈະຕັດເປັນຫວີນີ້ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ມີດແຫຼມເນາະ ບໍ່ເຊັ່ນແລ້ວມັນອັນນັ້ນ ປາດບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງມາແຍກຫວີ. ດູນະ ຫວີນີ້ຫວີບັກໃຫຍ່. ອັນນີ້ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຕັດເປັນຫວີແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາຫ້ອຍເນາະ ເອົາສະຟາງມາຫ້ອຍຂາຍ. ແລ້ວຈະຍົກໂຊດູ. ວ້າວ ຫວີບັກໃຫຍ່ເລີຍ ແລ້ວກໍໄປເກາະຂາຍນະບັດນີ້. ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ປະມານ 20 ປາຍຫວີ ຮອດບໍ່? ຮອດຢູ່ດອກເນາະ. ໂອ້ ເອົາເນາະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໄວ້ເດີ້ ບາຍບາຍ.